สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ 84 ค่ะ รีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ 84 Car Center นะคะ สาขาเดอะชีต้าออโต้นะคะ คลิปนี้นะคะคุณลูกค้าหยกจะมารีวิวรถที่ผ่อนไม่เกิน 5,000 นะคะคุณลูกค้าแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ถึง 205,000 บาทเลย บอกเลยว่าถูกแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านด้วยลูกค้าไม่ใช่รถประมูลแต่อย่างใดนะคะ เป็นคันนี้เลยทะแดนเป็น SUZUKI SWIFT นะคะ 1.25 GT นะคะ รถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี 2013 นะคะคุณลูกค้า โอเค ดูสีตัวเรือนกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยลูกค้าสวยงามมาก เท่มากนะคะ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟนะคะ ก็จะเป็น LED projector ทรงกลมแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าโคมไฟคันนี้อาจจะเหลืองหน่อยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็กันชนหน้ามาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกเลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคันนี้อาจจะมีตำหนิเล็กๆ น้อยๆนะคะคุณลูกค้ารอยแตกนิดเดียวนะคะ แต่ระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ แล้วก็กระจังหน้าคันนี้นะคะ นี่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีแบบว่าตาสัญลักษณ์เท่ๆตรงนี้เลย สภาพก็อาจจะมีรอยขีดข่วนเล็กๆ น้อยๆนะคะ คุณลูกค้า แต่ไม่มีรอยบุบรอยแผลใหญ่ ๆ เลยนะคะ โอเค มาดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่านะคะ ล้อคันนี้นะคะก็จะเป็นล้อเดิมๆนะคะ จากซูซูกิเลยนะคะ นี่สวยงามนะคะ ตรงนี้ไม่มีรอยขูดของฟุตบาทนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของ ขอบยางนะคะคันนี้ก็จะอยู่ที่ขอบ 15 นะคะ แล้วก็ปียางนะคะคันนี้ก็จะอยู่ที่ปี 2020 นะคะ ปียางไม่เก่ามากเลยลูกค้าใช้ได้อีกปี 2 ปีนะคะ ดอกยางก็ยังหนาๆแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ โอเค มาในส่วนของภาษีกันบ้างนะคะ ภาษีคันนี้นะคะ หมด 29 พฤศจิกนะคะ ปี 65 นะคะ ภาษีไม่ขาดนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงซุ้มล้อแบบนี้เลยนะคะ ระบบไฟเป็นปกตินะคะ คุณลูกค้า โอเค มาด้านข้างกันบ้างดีกว่า ด้านข้างตรงนี้นะคะ คุณลูกค้า ติดฟิล์มดำรอบคันให้เรียบร้อยแล้ว สวยงามมาก แล้วก็ด้านข้างตอนนี้นะคะ อาจจะมีรอยแค่เศษหินกระเทาะเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้าบ่งบอกว่านี่เป็นสีเดิมของเขาเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดประตูไปดูเม็ดอาร์คด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้ก็สวยงามนะลูกค้านี่ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะคานเดิมๆเลยนะคะไม่มีรอยตัดต่อของตัวถังเลยนะคะสวยงามมากเม็ดอาร์คก็ยังเต็มๆนะคะแล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะคุณลูกค้าอาจจะมีรอยเก็บ แบบว่ารอยขาดเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะคุณลูกค้าแต่นี่เลขตัวถังยังชัดเจนสวยงามแบบนี้เลยนะคะนี่ก็จะเป็นตรงนี้เดิมๆของเขาเลยแล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะคุณลูกค้าตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะแต่ตกแต่งด้วยสีเงินเป็นขีดเล็กๆน้อยๆนะคะสภาพนะคะอาจจะมีรอยเปื้อนรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆแค่ตรงนี้เลยลูกค้านอกนั้นสภาพสวยงามนะคะ อะไรเป็นตรงไหนเราก็บอกตามจริงนะลูกค้า แต่ราคาคันนี้ถูกจริงนะผ่อนไม่เกิน 5,000 แล้วก็ราคาไม่ถึง 250,000 เป็นรถบ้านมือเดียวต่างหากแล้วก็ดูฝั่งนี้เลยลูกค้าเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บก็คือไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์คด้านในนะคะคุณลูกค้าก็จะมีรอยคั้นมาบ้างนะคะเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยตามสภาพรถมือสองนะคะแต่รับประกันเลยนะคะว่าจะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะคุณลูกค้าสีก็จะเป็นสีดำนะคะตกแต่งด้วยสีเงินเล็กๆน้อยๆสภาพก็จะมีรอยขีดข่วนบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าแต่ระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะโอเคมาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะด้านหลังนี่ก็จะแบบปุกปิกแบบนี้เลยลูกค้าเหมาะมากกับสาวๆขับในเมืองนะคะรถเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนี่มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเลยลูกค้าที่ปัดน้ำฝนยังเป็นปกตินะคะแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะนี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยลูกค้าโคมไฟด้านท้ายใสๆไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลยนะคะด้านหลังตรงนี้นะคะ ระบบปลอดภัยนะคะคันนี้มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังให้ด้วยลูกค้า2จุดเลยนะคะ คือความปลอดภัยก็ยังมีราคาแล้วก็ด้านหลังก็คือสวยงามนะคะคุณลูกค้าอาจจะมีแค่รอยเศษหินกระเทาะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะแต่ก็ยังเป็นหน้าเดิมหลังเดิมของเขานะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูกันเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นแบบ 5 ประตูนะลูกค้านี่ค้ำโช้คเปิดออกมาได้อย่างง่ายดายเลยลูกค้าเม็ดอาร์คนะคะนี่กลมสวยนะคะรอยน็อตอะไรต่างๆก็จะมีแค่รอยคันเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะคุณลูกค้าโอเคแล้วก็ด้านในตรงนี้นะคะคุณลูกค้านี่เบาะอันนี้นะคะถ้าไม่เก็บถ้าอยากเก็บของเพิ่มเราพับไปได้นะคะข้อดีของ5ประตูนะคะคุณลูกค้าเก็บของได้เยอะและตรงนี้ก็อาจจะมีแค่รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเลยนะคะนอกนั้นสวยงามนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ เปิดดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะคุณลูกค้านี่ยางก็คือยังไม่ย้วยนะคะแล้วก็นี่ตะเข็บก็คือสวยงามโครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวนะคะคุณลูกค้าไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะคะ โอเคแล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะคุณลูกค้าก็อาจจะมีแค่รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆอีกเช่นเดียวกันนะคะแต่ระบบทุกอย่างยังเป็นปกติแน่นอนนะคะคุณลูกค้า ถือว่าโอเคอยู่นะคะ สภาพยังสวยงามนะคะ ก็คือราคาถูกลูกค้าผ่อนไม่เกิน 5,000 ลูกค้าคิดเอาถูกมากๆ แล้วก็ในส่วนของนี่เม็ดอาร์คด้านนี้นะคะ สวยงามคมชัดอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็แผงข้างด้านนี้นะคะคุณลูกค้าก็สภาพก็จะเป็น แบบนี้เลยนะคะ มีรอยเปื้อนเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะขัดล้างเคลือบแก้วขัดสีให้อีกทีหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ โอเค เข้ามาด้านในแล้วนะคะ คุณลูกค้าสตาร์ทรถเรียบร้อยคันนี้เป็นแบบ push start แล้วนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ปุ่มทุกอย่างยังเป็นปกติไม่มีผิดเพี้ยนจากเดิมเลยนะคะ สีภายในนะคะ คุณลูกค้าเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจด้านบนนะคะ สภาพภายในดูสะอาดสะอาดนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ คุณลูกค้า แล้วก็สภาพไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ สวยงามมาก แล้วก็ในส่วนของการบังคับพวงมาลัยก็คือไม่มีฝืดแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เรือนไมล์นะคะคุณลูกค้าเรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกแบบนี้นะคะ ระบบทุกอย่างก็ยังเป็นปกติสภาพเรือนไมล์สวยงามนะคะ แล้วก็ปุ่มด้านขวามืออยู่ตรงนี้ที่เป็นออโต้นะคะ คุณลูกค้านี่ ระบบทุกอย่างก็คือยังเป็นปกติเลยนะคะ แล้วก็มาในส่วนของคอนโซลกันบ้างดีกว่านะคะ คอนโซลก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยลูกค้าสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ คอนโซลมาพร้อมกับแอร์2ช่องแบบนี้เลยลูกค้าแอร์ก็ยังเย็นฉ่ำไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์เพิ่มนะคะ แล้วก็ในส่วนของ media นะคะคันนี้ก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ เสียบแผ่น CD ได้นะคะ DVD ได้นะคะ แล้วก็เสียบสาย USB ได้หมดเลยลูกค้าเดี๋ยวเราลองมา test เสียงกันดีกว่านะคะ นี่ลูกค้าเสียงดังฟังชัดระบบทุกอย่างไม่มีรวนนะคะ ปุ่มกดได้ทุกปุ่มเลยลูกค้า แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นที่ปรับแอร์นะคะ ปรับแอร์ตรงนี้ก็ปรับได้หมดเลยลูกค้านี่ไม่มีตรงไหนที่มันแบบพังเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะมีตำหนิแค่เล็กๆน้อยๆแค่แบบว่าเป็นสีลอกแค่นิดเดียวเองลูกค้า โอเค เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีที่จุดบุหรี่ให้1อันนะคะ พร้อมกับที่วางของเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้วางแก้วน้ำได้1แก้วนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของเบรกไม่ใช่ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ คุณลูกค้าขับง่ายสะดวกสบายนะคะ คนมีอายุขับได้แบบง่าย ๆ เลยลูกค้า ขับในเมืองเหมาะมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เบรกมือก็ยังเป็นปกติอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปด้านหลังอีกนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถวางของได้วางแก้วน้ำได้อีกเล็กๆน้อยๆนะคะ สภาพโดยรวมตรงกลางนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีแค่รอยขีดข่วนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นตามกาลเวลานะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ คุณลูกค้าเบาะผ้าสีดำนะคะ แล้วก็มีลายแบบลายขีดๆตรงกลางเล็กๆน้อยๆนะคะ สภาพของเบาะก็คือสวยงามนะคะ คุณลูกค้าไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ฟองน้ำไม่ยุบตัวอีกเช่นเดียวกันนะคะ ยังนั่งได้ส สบายๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าคันเล็กเนี่ยมันจะแคบขนาดไหนไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาด้านหลังแล้วนะคะ คุณลูกค้านี่ด้านหลังก็ไม่แคบมากนะคะ คุณลูกค้านั่งได้ 3 คนไม่เบียดนะคะ แล้วก็ด้านหลังดูสะอาดสะอ้านมากเลยบนเพดานก็คือแทบไม่มีรอยเปื้อนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะด้านหลังนะลูกค้าก็จะเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่จะมีรอยเนี่ยขีดข่วนเล็ก ๆ น้อยๆตรงนี้บ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของฟองน้ำเนี่ยฟองน้ำก็คือไม่ยุบตัวเลยนะคะคุณลูกค้านั่งได้สบายๆเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหารถขนาดเล็กนะลูกค้าไว้ขับในกรุงเทพขับออกต่างจังหวัดใกล้ๆนะคะหยกแนะนำเป็นคันนี้เลยลูกค้าขับง่ายสะดวกสบายเป็นรถบ้านนะคะ แล้วก็ผ่อนไม่เกิน 5,000 บาทด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันเลยดีกว่าค่ะ โอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้าเข้ามาดูตัวเครื่องได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องแห้งๆเลยนะคะ ไม่มีรั่วซึมเลย แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ คุณลูกค้าเม็ดอาร์ก็คือยังชัดกลมนะคะ แล้วก็รอยน็อตอะไรต่างๆ ก็คืออาจจะมีรอยขันมาบ้างนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ คุณลูกค้า แต่รับประกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้จะไม่มีชนหนัก จมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 สูบนะคะ เครื่อง 1,200 ซีซีนะคะ แล้วก็ 91 แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรถเก๋งขนาดเล็ก 5 ประตูนะคะ นั่นก็คือ SUZUKI SWIFT นะคะ 1.2 GL นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี 2013 นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถบ้านนะคะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ 80,000 กว่าโลนะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ 239,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ ผ่อนไม่เกิน 5,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สำหรับการรับประกันนะคะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ ภายใน 1 ปีนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0848488844 นะคะ หรือ Line นะคะ @84 Car Center นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ 84 Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ 84 Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถดีๆ แบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ให้รถสภาพเหมือนใหม่ รับเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.